กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม ป้อแม่พี่น้อง วันนี้เป๋นเมนูตำซั่วหมูกรอบ เมนูนี้บ่ได้เยียะกิ๋นเมินละ ป้อแม่พี่น้อง แล้วก็มาพร้อมกับราชินีผัก ป้อแม่พี่น้อง ผักแคล บ่ได้กิ๋นเมินแล้ว มีประโยชน์ขนาดนะ ป้อแม่พี่น้องลองเสิร์ชหาผ่อเน่อเนาะ ข้างหน้าก็จะมีสะตอกับหมูยอห่อใบตอง ป้อแม่พี่น้อง โอ้ย หมูกรอบทอดมาเมื่อกี้นี่ ป้อแม่พี่น้อง อากาศเย็นถ้าจะได้อยู่ละ ถ้าจะกิ๋นได้ละ ป้อแม่พี่น้อง ทอดมาใหม่ๆก็ฮ้อนล้ำเนาะ โอ้ย ขนมเส้น ป้อแม่พี่น้อง ตึงว่า โอ้ ขออนุญาตแล้วกั๋นเนาะ ป้อแม่พี่น้อง มันยาวล้ำ อยากจะบอกว่าเข้ากั๋นขนาด ป้อแม่พี่น้อง ตำซั่วใส่หมูยอห่อใบตอง แล้วก็สะตอนี่นะ ป๊อด เข้ากั๋นขนาด เส้นเปิ้นตึงเหนียวนุ่มแต๊ ป้อแม่พี่น้อง หมูกรอบสูตรบ่ง้อแดด เยียะกิ๋นเองก็ลำ เยียะขายก็น่าจะขายม่วนเลยเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง ผ่อวิธีทำย้อนหลังได้เน่อเนาะ ต้อมก็เยียะหลายคลิปอยู่เน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ไอ้หมูกรอบสูตรบ่ง้อแดดน่ะ เข้ากั๋นแต๊ว่า ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> ลองต๋ำผ่อเน่อเนาะ ตำซั่วใส่หมูยอ หมูยอห่อใบต๋อง แล้วก็ใส่สะตอ ปอ จึงว่าเข้ากั๋นล่องๆ เส้นเหนียวนุ่ม ต้องตัด บรรยากาศฝนจะตก ตั้งแต่ตะวาแล้วป้อแม่ปี้น้อง รสชาติตำซั่ววันนี้จะส้มโดด ป้อแม่ปี้น้อง ส้มเก็ม เก็มน้ำป๋าฮ้าเนาะ ส้มเก็มเผ็ด บ่ได้จู๊บ่ได้โม้เน่อ ป้อแม่ปี้น้อง เข้ากั๋นแต๊นะ ลำขนาด ป้อแม่ปี้น้อง หมูยอนะ สะตอนะ ตำซั่วนะ อู้ แล้วก็หมูกรอบเหมือนกั๋น เดี๋ยวเข้ากั๋นล่องๆ ป้อแม่ปี้น้อง หลายคนถามผัก อันนี้ผักเป็ดน้ำญี่ปุ่น ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ผักแคล กิ๋นไปหมดละ <laughs> ราชินีผัก อันนี้ก็สลัดคอสเนาะ เลดโอ๊ก ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ มีแต่ผักหนอก แดดมาละ ป้อแม่ปี้น้อง มอมแมม รอกายย่างหนีละ มอมส้ม เอาละ ป้อแม่ปี้น้อง คือป้อแม่ปี้น้อง ลำเข้ากั๋น เหมาะเนาะ รสชาติ ต๋ำซั่วนี่ก็ต๋ำสไตล์รสชาติใผรสชาติมันเลยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สไตล์ต้อมก็จะเป๋นพริกสดแล้วก็พริกแห้งคั่วเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เพิ่มความแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดแบบ โอ้โห ฉุนเฉิน แต่ความฉุนของพริกตี้คั่วตี้หยังตี้มานี่นะ ความส้มความหยังเนี่ยก็จะตัดออกไปเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ความเก็มของน้ำป๋าฮ้าตวยเนาะ มันจะกลมกล่อม มันจะนัว มันจะเข้ากั๋น น้ำสีสัน ป้อแม่ปี้น้อง มันก็จะเข้มข้นจะอี้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าเหมาะแต๊เหมาะว่าเนาะ วันนี้รสชาติมาสามรส ป้อแม่ปี้น้อง แต่โดดเด่นตี้สุดก็คือจะส้มเนาะ วันนี้นะ จะส้มแล้วก็เก็ม แล้วก็เผ็ดต๋ามมา ป้อแม่ปี้น้อง ต๋ามมาไล่ๆ กั๋นเลยอะ สามรสเนี่ยจะชูโดดเลยอะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เหมาะกับหมูกรอบ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ตัดเลี่ยนกั๋นได้ดีเนาะ เข้ากั๋นขนาด อุ้ย ลองเยียะผ่อ ป้อแม่ปี้น้อง ตำซั่วใส่หมูยอ ใส่สะตอเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ย ตึงว่าเหมาะแต๊เหมาะว่า แล้วก็แกล้มด้วยหมูกรอบ ตึงว่าเข้ากั๋นแต๊ๆ นะ ป้อแม่ปี้น้อง ลองเยียะผ่อเน่อ เดี๋ยวหาว่าต้อมซ่าจะโม้เนาะ สูตรหมูกรอบก็ย้อนหลังพิมพ์ไปก็ได้เนาะ สูตรหมูกรอบบ่าง้อแด่ต้อมซ่าเนาะ เดี๋ยวก็จะขึ้นมาเอง ต้อมก็จะมีวิธีเยียะหื้อผ่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มันมีเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็ลองเยียะผ่อเน่อนะ รับรองว่ากรอบแน่นอนนะครับผมเนาะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วล่ำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ลำแต๊ลำว่า อิ่มแต๊อิ่มว่าเนาะ ปะกั๋นคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้อมซ่าพากินโชว์ต้องขอตั๋วล่ำลาไปก่อนนะครับ ปะกั๋นคลิปหน้านะครับ กราบสวัสดีครับผม